สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ เนี่ย กล่องรับสัญญาณทีวียี่ห้อ infosat นี่เลยนะครับ <laughs> มันไม่มีภาพลูกค้าเอามาทีวีก็เอามาด้วยเนี่ย ทีวีลูกค้าก็เอามาด้วยแล้วลูกค้าก็ทำการแกะเครื่องออกมา อ่าผมก็เลยแกะง่าย นี่ลูกค้าแกะมาเนี่ยแล้วผมก็ลองดูแล้วมันไม่มีสัญญาณอะไรขึ้นมาที่ทีวีเลยนะครับ พอแกะออกมาแล้วผมก็เห็นว่า ภาคจ่ายไฟมัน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 มี ซี บวมเลยไหม ซี บวมเดี๋ยวนี้มันไม่มีสัญญาณ เอ วี อะไรออกมาเลยเนี่ย อ่าไม่มีเลย เดี๋ยวเราลองวัดไฟดูแล้วกันว่าไฟมันจะเป็นยังไงนะถ้ามันเป็น ซี บวมแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ มันมันมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ที่มันไม่มีภาพไม่มีอะไรออกมาหรือเปล่าไอ ซี บวมเนี่ย เดี๋ยวมาวัดไฟกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันต้องไปหามิเตอร์ก่อน มิเตอร์ใครยืมไปวะเนี่ย โอ้ยใครยืมมิเตอร์มีแฮงนี่อันเดียวอยู่มิเตอร์ตัวเลขอยู่แม่มันจังเบิ่งไง เดี๋ยวนะครับผมไปหามิเตอร์ก่อนมีคนยืมหรือเปล่าเนี่ย นี่เลย ไม่มีภาพนะครับไม่มีภาพออกสัญญาณ เอ วี รับอะไรก็ไม่ได้นะไฟไฟนี่เป็นไฟแดงอยู่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เสียบปิโอเสียบปลั๊กมีไฟแดงๆขึ้นอยู่เนี่ย เอาสายสัญญาณ จากจานดาวเทียมเนี่ยมาเสียบเข้า ไปดูนะครับนี่เป็นยังไงนะ นี่นะไฟมันก็ยังแดงอยู่เอาตัวนี้ออกก่อนได้ไหมอ่าเห็นไหมครับมีไฟแดง ไฟเขียวมันไม่ขึ้นนะ อ่าทีนี้มันจะเป็นสาเหตุมาจากไอ้เจ้าเซาไอ้ไอ้นี่ไอ้ซีซีบวมนี้หรือเปล่านะครับ ซีเดี๋ยวผมจะลองวัดไฟนะครับเพื่อนนะ เอามิเตอร์แบบนี้มาวัดมันถึงจะ มันไม่ไม่ไม่สะท้อนแสง มันจะมีอย่างนี้นะ นี่เริ่มเริ่มจากขั้วขั้วต่อตัวนี้มันจะเป็น สามจุดสาม สิบห้า ยี่สิบ สามจุดสาม สิบห้า ยี่สิบ นะครับ จับกาวเข้าไว้นี่กาวนะ นี่กาวนะครับ นี่ สามจุดสาม วัดได้ สองจุดเจ็ด สิบห้า ก็ได้ สิบห้า อยู่ อันนี้ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ มันเกินเลนมัน อ่ะ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบสาม นะครับ นี่ สามจุดสาม ได้ สองจุดเจ็ด เห็นไหม เดี๋ยวมาดู C ตัวนี้ C ตัวนี้ที่มันซึ่งมันมันบวมอยู่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวลองดูครับวันนี้เราจะมาซ่อมไปด้วยกันนะเพื่อนนะซ่อมไปด้วยกันเลย มันจะเป็นสาเหตุจาก ไอ้เจ้าตัวนี้ไหม เนี่ย มันจะเป็นหรือไม่เป็นดูนะ หรือว่ามันจะได้ทิ้ง อุ้ยบอร์ดด้านล่างมีรอยแตกรอยอะไรเยอะเลยนะครับทีนี้นี่ C ตัวนี้บวมนี่ C ตัวนี้พันไมโครสิบโวลต์นะเนี่ย พันไมโครสิบโวลต์เดี๋ยวได้ถอดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน พันไมโครสิบโวลต์ตัวเนี้ย มันจะเป็นยังไง นี่นะ นี่นะครับ มันบวมอยู่มันจะเป็นสาเหตุแห่งการที่เครื่องไม่มีภาพไม่ทำงานหรือเปล่านะพันไมโครสิบโวลต์ นี่เลยภาคจ่ายไฟยังเป็นแบบนี้เลยยังเป็นวงจรทรานซิสเตอร์นะ ไม่ไม่เป็นวงจร ไอ ซี นะรุ่นนี้ อ่า น่าจะนานแล้วล่ะเนี่ย เนี่ย ทีนี้ก็เอา C มาใส่เดี๋ยวไปหาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย C เนี่ย ได้มาแล้วพันไมโครกับอีกสิบโวลต์พันไมโครสิบโวลต์กว่าจะได้มาต้องไปคุยกับนางยักษ์และผีเสื้อสมุทร ไปคุยกับสุดสาคร ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไป นี่นี่ปัดออกก่อนนี่ใส่เข้าไปพันไมโครสิบโวลต์นะครับ นี่ใส่เข้าไปทีนี้ มันจะได้การไหม มันจะเป็นที่ C ตัวนี้บวมไหม อ่าวันนี้เราทำไปด้วยกัน นะครับ ดูเลยดูเลยดีดีนะที่มันเห็นแล้วมันมันเห็นมันมันเห็นง่ายหน่อยไอ้ตัวนี้วงจรมันหลุดมันล่อนอะไรก็บัดกีหน่อยนะ บัดกีก่อน เดี๋ยวเราขยับไปขยับมามันทำงานไม่ได้เกิดการผิดพลาดวงจรมันไม่ครบแล้วมันพังมันแตกตุ้มขึ้นมามันจะลำบากเรา นี่บัดกีก่อนนะเพื่อนนะ วิทยุก็ยังประสานกันอยู่นะกู้ภัยยังทำงานอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวบัดกีก่อนเนี่ยแป๊บหนึ่ง มีไม่กี่อันหรอกอยู่เนี่ย นะครับมันก็คงจะใช้งานมานานแล้วนะ เพื่อนเห็นมันหลุดมันล่อนเพื่อนบัดกีก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกปุบปะปุ้งป้างขึ้นมานะครับ ตอนที่มันวางอยู่เฉยๆไม่เป็นไรที่แต่ว่าเรามาทำงานแล้วเนี่ยมันจะหลุดจะหลวมเอาโอเคแค่ แค่นี้ก็คงจะพอนะเพื่อนนะ นี่นี่นี่เนี่ย เมื่อกี้ว่าได้เท่าไหร่นะสองกว่าใช่ไหม เนี่ยนะใส่ใส่แล้วนี่ C ตัวเนี้ย ทีนี้ก็จะวัดไฟดูนะ จะเป็นไปได้ไหม C ตัวนี้บวม เสียบปลั๊กไฟปุ๊บ ทีนี้ วัดไฟ อู้ได้สามเลยนะทีนี้ สามโวลต์แล้วนะอ่าไฟมันขึ้นแล้ว ทีนี้ดูภาพหน่อยมีไหมมีหรือยัง มีแล้วทีนี้มีแล้วเฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มเข้าทางแล้วเลยเว้ยเฮ้ย นี่เนี่ยเนี่ย ไหนเนี่ยเนี่ยมันเริ่มค้นหาสัญญาณแล้วแต่ก่อนไม่มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นะเดี๋ยวรอก่อน รอรอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน หยุดหรือเปล่า โอ้ยมันต้องได้แน่เลยนี่อะไรนี่อยู่บ้านหยุดเสียเพียซาดเลยนี่กรุณารอสักครู่นะถากันจังหน่อย ให้มันเป็นกับตัวนี้จริงๆไว้เพื่อนเนี่ยผมว่ามันต้องสุดยอดแน่เว้ยงานนี้ ต้องจริงนะนี่เห็นไหมเปลี่ยนสีโอ้มันได้แล้วเว้ยโอ้ยสีกับว่าครบสีกับเหลื่อมนี่ยังนี่ โอ้ยอะไรวะ โอ ที เอ ก็ไม่ทำงานอีกต่างหาก เราดูช่องไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้เบิ่งได้บ่เนาะนี่เนาะ โอ้ยนี่ครับ มันดูช่องไหนได้บ้างเนี่ยมันดูได้ไหมนี่มันไม่ใช่แค่วรหัสหมดแล้ววันนี้ โอ้ย ไม่ได้การเลยครับ <laughs> เออเอาเดี๋ยวไปปรับ โอ ที เอ ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันว่ามันจะเป็นไปยังไงนะครับนะเดี๋ยวมันจะนี้ยังไม่ได้นะครับนะสัญญาณมันมีนะมีมีสัญญาณภาพออกมาแล้วนะเดี๋ยว ไม่ได้การเลย รับกับบอได้ยังกับบอได้การเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยไม่มีสัญญาณนะครับเพื่อนนะ เมื่อมันไม่มีสัญญาณแล้วก็มีต่อนิดนึงนะครับเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆก็ลองมาวัดไฟไปเลี้ยง แอล เอ็น บี นะครับนี่ดูดู เอาไงดีวะ มันไม่ค่อยเห็นหน้าจอทีวีเพื่อนๆลองกด info นะเพื่อนนะ กด info ขึ้นมา นี่เห็นไหม ถ้าถ้ามันมีสัญญาณที่ขีดบนเนี่ยแสดงว่ามันมีไฟไปเลี้ยง มันมีไฟไปเลี้ยง แอล เอ็น บี แล้ว แต่สัญญาณด้านล่างนี่มันไม่มี มันไม่มีเกิดจากอะไร มันรับสัญญาณเข้ามายังไม่ได้ไอ้ แอล เอ็น บี เนี่ย จนมาถึงไอ้ตัวนี้ยังรับไม่ได้แต่ไฟไปเลี้ยง แอล เอ็น บี แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดเนี่ย สัญญาณมันจะตกลงแบบนี้ พูดง่ายๆคือสัญญาณมันจะโอเคนะโอเคก็คือมันตกลงนะนะเพื่อนนะ เนี่ยถ้าเราเสียบสายสัญญาณเข้าไปปุ๊บมันจะมีแถบขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อนนะดูนะ เห็นไหมขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เราอันนี้คือ info นะ ทีนี้เราจะต้องไปวัดดูไฟที่ไอ้ เจ้าไปเลี้ยง แอล เอ็น บี เพราะว่าไฟไปเลี้ยง แอล เอ็น บี เนี่ย มันจะต้องมีไฟอยู่สองอย่าง คือคือเขาเรียกอะไรอ่ะคือไฟแนวนอนกับไฟแนวเวอร์ ไฟแนวนอนนี่ แนวนอนกับแนวตั้งไหมเออแนวเบอร์ละวะ แนวนอนนี่คือสิบแปดโวลต์ แนวตั้งคือสิบสามโวลต์นี่เราไปดูนี่เราปรับมาที่แนวนอนเนี่ย แนวนอนนะไม่ใช่แมวนอน นี่แนวตั้งนี่สิบสามโวลต์แนวนอนนี่สิบแปดโวลต์นะครับไฟที่ไปเลี้ยง แอล เอ็น บี มาดู นี่ เดี๋ยวนี้ปรับที่แนวนอน แนวนอนสิบแปดโวลต์ วัดจุดนี้นะจุดนี้นะ แกะออกก่อนก็ได้นี่ถอดออกก่อนนี่ถอดออกแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ก็หาอะไรมันจิ้มจิ้มมันหน่อยนะ เอาเอาเข็มเข็มก็ได้เอาเข็มเข็มนะลองเข็มเข็มนะเพื่อนนะ นี่เข็มเข็มเนี่ย เข็มเนี่ยเข็มเข็มหยิบผ่านี่ จิ้มเข้าไป หรือสายไฟก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลย เพื่อที่จะให้มันไปสัมผัสกับตัวไอ้เจ้าตัวแจ็คเนี่ย ดูไฟมัน ได้สิบสี่โวลต์เห็นไหม นี่คือแนวนอนนะปรับอยู่เดี๋ยวนี้เพี้ยนแล้วต้องได้สิบแปดสิ เดี๋ยวทีนี้ ปรับไปที่แนวตั้งนี่แนวตั้งแล้วนะไหนดู นี่นี่แนวตั้งเลยนะ แนวตั้ง พอแนวตั้งแล้วจะได้สิบสามโวลต์ มันได้เท่าเก่าเห็นไหมเพื่อน พอมันได้เท่าเก่านั่นหมายถึงอะไรหมายถึงไฟไปเลี้ยงไอ้เจ้า แอล เอ็น บี เนี่ยมันเพี้ยนอยู่เพราะว่าสถานีส่วนใหญ่มันมาทางแนวนอน ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กแล้วเนี่ย แล้วจะมาดูโอ้ยมันไม่ใช่ถอดปลั๊กเว้ยมันต้องวัดไฟให้เพื่อนดูก่อนเว้ย เออเพื่อน โอ้งงเลยเว้ยเมื่อกี้เอาไหมครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการลัดขั้นตอน เดี๋ยวนี้เครื่องมันกำลัง โอ ที เอ อยู่ นี่มัน โอ ที เอ อยู่เนี่ยผมเสียบใหม่นี่มัน โอ ที เอ อยู่ เดี๋ยวรอก่อน กลับคืนมาตาลายนิดหนึ่งเดี๋ยวผมหยุดกล้องไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้มัน โอ ที เอ จบแล้วค่อยว่ากัน นะครับ ส่องกลับ เดี๋ยว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเมนูก่อนเมนูเมื่อกี้นะครับเพื่อที่จะไปปรับไอเวอร์ฮอนั่นนะครับนะ มันอยู่ที่เพิ่มช่องใหม่นะครับ แนวนอนแนวตั้งนี่นะครับนะ ทีนี้ <coughs> เพื่อนก็ จับกาวนะครับเพื่อนจับกาวจับตรงนี้นะครับกาวนะ จับกาวตรงนี้นะครับตรงขั้วเนี่ยหรือตรงไหนเพื่อนๆสะดวกก็โอ้ตรงไหนก็แล้วแต่นะตรงนี้น่าจะได้น่าจะดีกว่านะตรงนี้นะพูดง่ายๆก็คือไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละทำเป็นปากช่องปากเขียบอะไรก็ว่าไป ทีนี้นะเพื่อน เห็นทันเตอร์สองตัวไม่เห็นเนี่ยซูมก่อน นี่นะเพื่อนนะทันเตอร์นะ ทันเตอร์สองตัวเนี่ยเพื่อนวัดจุดนี้นะ วัดจุดนี้นะ มาดูว่าเวลาเราปรับแนวตั้งแนวนอนน่ะ ไอสัญญาณตัวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ดูครับ